คนมันพ้นผ่านมาแค่เพียงภาพเพื่อให้จดจำเอาไว้ แค่มีนาทีมากแล้วแต่มีความทรงจำถึงแม้จะเจ็บก็สวยงาม อยากจะทำอะไรตามใจฉันหน่อยแค่นั้นแค่ต้องการทำตามใจสั่งสักครั้งเธอไม่ต้องตอบฉันเข้าใจมันดีว่าเรา สุดท้ายก็คือเพื่อนกัน วันนี้ไม่เหลือใครมีแต่ตัวฉันและน้ำตา เธอต้องทำยังไง ให้เธอคืนกลับมา ตอนนี้รู้แล้วว่ารักเธอมีค่า เหลือเกิน นอนคนเดียวพูดคนเดียวใช้คนเดียวไม่มีเธอ อยากจะเจอมองหน้าเธอได้แต่เพ้อแค่ลำพังฉันคนเดียวหวังมีเธอเคียงข้างทางเดินทางของฉันที่มันมี หัวใจ ไปลงนรกซะเธอที่รักฉันจะลงโทษเธอ
เอาทุกคนมาดังๆ
ไปลงนรกด้วยกันที่รักฉันจะลงโทษเธอ
เวลาของเธอหมดแล้วเอาขออีกทีเอ้าไปไป
ขอเสียงดังๆหน่อย Oh my god โอ้โห ไงล่ะ เสียงผมจะดังสู้ฝนได้ไหมเนี่ยนะครับ โอ้โห เมื่อกี้เป็นแค่น้ำจิ้มนะทุกคนนะ พี่ๆสื่อมวลชนชอบไหมครับ วันนี้พี่พีทบอกเลยนะครับว่า งานวันนี้showcase ของเราเนี่ย show meeting ของเราเนี่ย อยากให้พี่ๆนะ เก็บเอาไว้เก็บภาพนี้ไว้แล้วแชร์ไปให้กับเพื่อนๆคนไทยที่ทุกคนได้ดูกันนะครับ เพราะว่าบัตรเนี่ยใกล้แล้วนะครับ อยากให้ทุกคนรีบจองกันได้เลยนะครับ ก็ผ่านไปเรียบร้อย ต้องขอเสียงปรบมือให้พี่พีทพีระ พี่มีนจารุวรรณพี่เอจิรากร พี่คิววงโฟและพี่โบหินเหล็กไฟ My goodness อุ้ยขนลุก คิดดูว่างานในวันนั้น กับ Hall of Friends Concert by Master Pete นั้นจะเป็นยังไงกับศิลปิน 30 กว่าชีวิต อันนี้เป็นแค่นิดเดียวนะฮะของวันนี้ที่จะพามานะครับ แต่ผมอยากให้พี่ๆสื่อมวลชนเนี่ยได้เตรียมตัวไปเก็บภาพในวัดด้วยนะครับ เพราะว่าบัตรของเราเนี่ย มีให้กับทุกๆคนแน่นอน เดี๋ยวจะบอกให้ตอนท้ายว่าจะต้องทำยังไงเพื่อได้บัตรเหล่านั้นไปนะครับ แต่ที่แน่เลยวันนี้นะครับอยากจะบอกงี้ครับว่า ผมเห็นความตั้งใจพี่พีทมาตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะฮะผมก็อยู่ในแพลตฟอร์มหนึ่ง แล้วก็เราก็มีการพูดคุยกันไว้ว่าพี่พีทบอกว่าพี่พีทเนี่ยมีความตั้งใจอยากทำรายการรายการหนึ่งขึ้นมา แล้วก็บอกว่า Master Pete เฮ้ย แค่ชื่อก็สะดุดแล้วอะว่ามันต้องเป็นรายการที่ ต้องรวมเหล่าขั้นเทพทั้งหลายมาอยู่กับพี่พีทแล้วพี่พีทก็บอกว่าและเดี๋ยวอนาคตนะแอนดี้ผมสัญญานี่คุยตั้งแต่ปีที่แล้ว สัญญาว่าเดี๋ยวถ้าสมมติเนี่ยเรามี episode หลายๆอันแล้วนะเราจะรวบรวมกันแล้วไปขึ้นคอนเสิร์ตใหญ่กัน และวันนี้ก็มาถึงเสียงปรบมือดังให้พี่พีทด้วยฮะนี่แหละเขาเรียกว่าคิดอย่างเดียว imagine อย่างเดียววาดภาพอย่างเดียวไม่พอ มันต้อง do it ด้วย ลงมือทำด้วย เพราะฉะนั้นนี่ถือว่าเป็นตัวอย่างที่ดีมากๆเลยนะครับอ่ะแน่นอนครับ แต่พี่พีทคนเดียวมันก็ไม่ใช่ถูกไหมพี่ มันต้องมีผู้ใหญ่ใจดีที่สำคัญมากๆเลยทีเดียวนะครับ ขอเสียงปรบมือได้ไหมครับ ให้กับพี่คุณดำรงนะฮะลีไวโรจน์นะครับ รองกรรมการผู้จัดการบริษัท AME นะครับ Imaginative ในเครือของอมรินทร์กรุ๊ปด้วยขึ้นสู่บนเวทีกันหน่อย เวทีของเราเป็นกันเองมากนะครับแล้วก็พี่พีของเราด้วยขอเรียนเชิญครับ ท่าน CEO นะฮะจากบริษัทนะฮะ Masterpiece นะครับ ก็ที่แน่ๆเลยวันนี้ผมอยากให้ทุกคนเหมือนกับเขาเรียกว่าเข้าใจถึงความต้องการของพี่พีทเองด้วย แล้วก็ทางผู้ใหญ่ของเราด้วย แล้วก็วันนั้นเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นยังไงบ้างเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันเลยดีกว่านะครับกับคอนเสิร์ตย้ำอีกที
ได้ครับ
Hall of Friends Concert
ถูกต้องครับ
ที่จะมีศิลปินมามากกว่า 30 ชีวิต
33 ชีวิตครับทั้งหมด
และได้ข่าวว่าเดี๋ยวมีเซอร์ไพรส์อีก
เดี๋ยวมี surprise guest อีกหนึ่ง ซึ่งเรายังไม่บอกว่าเป็นใครด้วยครับ
โอ้โห มันนี่ไงเขายืนอยู่ตรงนี้นะฮะนันเน็ก Sliding Door ไงฮะ
นั่นเองเหรอฮะ นั่นไงพี่
นันเน็กจะร้องเพลงนะครับ งานในวันนั้นนะฮะ <laughs> ไม่มีนะครับโอเคอ่ะเริ่มต้นกันก่อนเลยดีกว่านะครับ ว่าเมื่อกี้นี้ผมก็พูดถึงไปว่าที่มาที่ไป แต่ผมอยากพี่พีทพูดเองดีกว่า
ครับ
เริ่มต้นกันเลยครับ
ครับ เริ่มต้นของ Masterpiece นะครับ มันเริ่มต้นจากรายการเล็กๆ จากคนเล็กๆ อย่างผมนะครับ กับเพื่อนๆที่คุยกันว่าอยากทำรายการ แล้วก็เชิญพี่เชิญน้อง เชิญคุณแม่ เชิญคนที่เรารักที่เราเคารพอะครับ ที่สนิทแล้วก็เชิญมาที่บ้าน แล้วก็ทำรายการกันสนุกสนุกขำๆ แล้วก็ร้องเพลงกันคุยกันในโหมดของเพื่อนคุยกับเพื่อนเพื่อนน้องคุยกับพี่อะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็เริ่มทำมาเรื่อยๆ จากเล็กๆ จนวันหนึ่งก็
กี่ episode จำได้ไหม
ตอนนี้เหรอครับตอนนี้มัน40กว่า
ครับ 40 กว่า episode
45 มั้งครับ
ยังไม่ถึงปีเลยนะ
ยังไม่ถึงครับ
My God
จนวันหนึ่งผมก็เจอกับ partner ก็คืออาร์โทสตาโตนะฮะโตอี้แล้วก็พามาเจอกับเนี่ยครับ partner ใหญ่ของเราก็คือพี่เต้อมรินทร์นั่นเอง
อมรินทร์ นะครับผมขอบคุณมากเลยพี่ชาย
ครับ ครับ
นะครับผมว่าเมื่อกี้เนี่ยเราพูดถึงเกริ่นไปแล้วว่าศิลปินที่มาเมื่อสักครู่นี้เรามีอีกเยอะมาก เราเกริ่นดีไหมฮะบอกไปให้หมดเลยดีไหมครับ
พี่แอนดี้บอกเลยอ่ะให้พี่แอนดี้เล่าเลย
ผมขออนุญาตนะครับ ใช้เวลาตรงนี้นิดนึงเพราะว่า
อ่ะฮะ
มากันเป็นแบบว่า
33นะครับอ่ะพี่แอนดี้ไล่เลย
ยิ่งกว่าสนามฟุตบอล
อ่ะพี่แอนดี้ไล่
นะครับ วันนี้เสียดายมากพี่ปูแบล็คเฮดไม่ได้มา
ใช่พี่ปูอยู่สมุยฮะตอนนี้
ถูกต้องครับผม พี่จักรชวินไม่ได้มาวันนี้นะ
พี่แจ็คป่วยกระทันหันฮะ
พี่บอยพีซเมเกอร์ครับ
ครับบอยมาฮะ
พี่โป่งมานะครับผม
พี่โป่งมาฮะ
พี่เอจิรากรมานะครับ
พี่เอมาฮะ
พี่กบทรงสิทธิ์มาไหมครับ
พี่กบมาครับ
ได้ฮะพี่กบอยู่ไหนฮะ
ไม่ได้มาวันนี้ครับมาวันศุกร์
อ๋อ <laughs> แม่ตุ๊กมาไหมครับ
นี่ฮะแม่ตุ๊กอยู่นี่ฮะ
เอาแม่ตุ๊กขอเสียงปรบมือดังๆแม่ตุ๊กด้วยครับ
อ๋อตรงนั้นแม่ตุ๊กฮะ
<laughs> แม่อ้วนวารุณีมาไหมครับ
แม่อ้วนแม่อ้วนฮะขอเสียงตบมือแม่อ้วนครับ
แม่อ้วนมาไหมครับอาเสียงปรบมือดังๆแม่อ้วนด้วย กอดฉันแม่บอกว่าฉันน่ะเครียดกับเพลงนี้มากในยุคนู้นเนี่ย
ครับ
สมัยก่อนเขาซีเรียสเรื่องการใช้คำว่ากอดคำลูบไล้
กอดฉัน ท่อนนั้นต้องร้องยังไงนะแม่ส่วนตัวฉันเป็น
<laughs> ส่วนตัวฉันเป็น <laughs> ปะโท <laughs> นะครับขาดไม่ได้ครับพี่ฟอร์ดทรงชัยไกรอยู่เสนครับ
พี่ฟอร์ดทรงชัยครับแล้วโอ้พี่ชายผมของเราครับ
สุดยอดนะฮะ
สุดยอดมาก
วันนั้นต้องมาลุ้นนะฮะว่าจะสบายไหมฮะ
โอ้โห
<laughs> แล้วก็ยังมีพี่อู๋ธนาธรด้วย
พี่อู๋วันนี้ไม่ได้มาฮะ
พี่กีวงฟลัวมาวันนี้นะครับ
คิวมาฮะ
พี่หนึ่ง ETC
พี่หนึ่งที่สี่มา
My God ล่าสุดเพิ่งออกซิงเกิลใหม่มา
ใช่ ใช่
จับมือกับน้องทอย
ใช่
ทำเพลงขึ้นมานะครับแล้วก็ยังมีพี่ซินซิงคูล่า
ซินคูล่าน้องซิน
พี่โรสซิลินทิพย์
พี่โรสน้องโรสเรียนทิพย์มา
นะครับพี่ปนัดดาเรืองวุฒิ
ปนัดดาจริงๆปนัดดามาวันนี้แต่ว่าอุบัติเหตุฮะมาไม่ทัน
นี่เพราะฝนเนี่ยฮะมาไม่ได้นะครับแล้วก็ยังมีนะครับในส่วนของพี่เอกสุรเชษฐ์
ใช่ใช่ใช่ พี่เอกมาขอสวัสดีพี่เอกจ้า
ให้อภัยแล้วนะ ก็เขาร้องว่าฉันขอโทษอ่ะ
อ๋อ
ให้อภัยแล้วนะ <laughs> นะฮะแล้วก็ยังมีพี่อัดด้วย
พี่อัดทิสเดย์
ถูกต้องเลยนะครับพี่ต้ามิสเตอร์ที
นะฮะ พี่ต้าอยู่นี่ฮะพี่ต้า
ผ่านอะไรมาเยอะคนคนนี้ผ่านอะไรมาเยอะเดี๋ยวเชื่อว่าน่าจะอัดอั้นนะฮะน่าจะปล่อยบนเวทีเลยนะ
ไม่ พี่ต้าไม่เสียใจนะไม่ได้แชมป์อะพี่ ที
และอะไรอ่ะพี่ทีเจสเตอร์ก็มาอยู่นี่แล้ว
ทีเข้ามา
สวัสดีพี่ทีด้วยนะฮะ พี่โทนี่ผี
โทนี่ผี
แล้วก็มีในส่วนของพี่ติ๊กเพลย์กราวด์
นี่ครับพี่ติ๊กเพลกาว
นี่ พี่บีมจารุวรรณมาแล้วเมื่อสักครู่นี้นะฮะพี่อาร์ตวเคชั่นซีซั่น
จารุวรรณนะ ครับ
5พี่ปราโมทวิไลปณะนะฮะคนคนนี้เขาบอกว่าเขาสามารถร้องเพลงได้วันละ30เพลงเสียงไม่แหบเลย
ครับ ใช่
ล่าสุดเจอกันไม่มีเสียงนะฮะ
ยังไง
<laughs> แหมเขาชอบนะเขาชอบแบบว่าเจอผมที่ไรก็บอกเฮ้ยดีพี่อะวันนี้เสียงเต็มนะเว้ยแต่ไม่ร้องได้ป่าวะ เสียงไม่มาวะ <laughs> เขาชอบมาแบบนี้ตลอดนะฮะ
พี่มันต้องจิบน้ำชาเยอะๆใช่พ่อใหญ่เขาสอนไว้
ต้องจิบน้ำชา นะครับ อ๋อป๊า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  เห็นไหมครับพี่เห็นความน่ารักไหมพี่สื่อมวลชนครับนี่จะเป็นคอนเสิร์ตยังมีอีกหลายๆคนที่และยังรวมไปถึง Secret
เรายังมี Secret ที่เป็น
นี่
guest ลับของเรานะฮะใช่
ตัวจี๊ดเลยผมบอกเลย
ตัวชี้จี๊มากนี่เรามีจ้ำคัลเลอร์พีชด้วยอยู่นี่นะฮะจ้ำคัลเลอร์พีชใช่
นี่คาราพีชอยู่นี่ด้วยมากันเยอะผมบอกเลย
ใช่ ใช่
นะฮะแล้วคุณดำรงจะร้องกี่เพลงฮะ
ขอดูดีกว่าครับเป็นแฟนเพลงพี่เขาอยู่แล้ว
อ๋อโอเคโอเค
พี่เต้จะสักเพลงไหมพี่
อ่ะคราวนี้นะฮะอย่างที่บอกไปว่านี่คือความเป็นพี่น้องนี่คือครอบครัวของพวกเราจริงๆนะครับเราพร้อมที่จะนำสิ่งดีๆแล้วก็ความสุขให้กับคนฟังนะครับ
ครับ
คราวนี้ผมอยากรู้ว่าเป็นไปมายังไงระหว่างพี่กับพี่พีทอมรินทร์
ครับ ต้อง
มายังไงกันยังไง
ให้พี่เต้เล่าดีกว่าครับ
ได้ครับก็หลาย ๆ ท่านน่าจะรู้จักอมรินทร์ในฐานะเราทำ media มาตลอดนะครับแต่จริงๆแล้ว ประมาณ 2 ปีที่แล้วเราเปิด AME Imaginative ขึ้นมาก็ดูแลเรื่องธุรกิจ Entertainment แล้วก็มีสุดสัปดาห์ที่เป็นแบรนด์สื่อสุดสัปดาห์นี่แหละครับ ก็เป็นสุดสัปดาห์
ครับ
Entertainment เอาไว้ จัด activation โปรแกรมในแนว Entertainment คอนเสิร์ตต่าง ๆ นะครับก็เพิ่งเปิดมาได้ประมาณ 2 ปี แต่ว่างานเรา ก็มีมาเรื่อย ๆ คราวนี้ก็ เริ่มต้นก็คือ Half Tone นะครับก็แนะนำพี่พีทเข้ามาทำความรู้จักกัน แล้วก็เล่าให้ฟังว่าพี่พีทเนี่ยมีโปรแกรมที่อยากจะทำรายการคอนเสิร์ตมา ซึ่งจริงๆอ่ะผมก็เคยดูรายการ Masterpiece มาอยู่แล้ว ก็เป็นแฟนอยู่แล้ว
อืม
แล้วก็แบบเฮ้ยไหนพี่ลองเล่าคอนเซ็ปต์ให้ฟังหน่อย พี่พีทก็เล่าว่าโอเคเขาอยากจะเอาศิลปินทุกคนที่ออกรายการมาร่วมกันจัดคอนเสิร์ต ผมก็เฮ้ยเอางั้นเลยเหรอพี่มันจะเยอะไปนะ 30 คนเลยนะ พี่ก็เอ้ยมันไม่มีใครไม่ได้เลย ก็เลยมองว่าโอกาสนะครับมันเป็นโอกาสดี เพราะผมเชื่อว่าถ้าเรานึกย้อนไปสมัยก่อนแล้วเราเป็นแฟนเพลงของพี่ๆเหล่านี้มันเป็นโอกาสน้อยมากที่โหมันมีค่าย มันมีนู่นมีนี่เป็นน้อยมากที่จะมีโอกาสมารวมกันในครั้งนี้ ซึ่งผมมองว่า ก็เลยมองว่าอยากจะเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมสนับสนุนให้คอนนี้มันเกิดขึ้นมานะครับ แล้วก็เลยมาปิ๊งไอเดียว่าเฮ้ยถ้ามันเป็นบรรยากาศเท่าที่พี่เขาคุยกันมาเนี่ยเวลาชวนศิลปินไปเล่นดนตรีที่บ้านมันก็เหมือนชวนเพื่อนไปบ้านเนาะแล้วก็เหมือนงาน
ถูกต้อง
Masterpiece ซึ่งเป็นงานของแบบเราเวลาเราดูงานศิลปะ พูดถึงงานศิลปะชั้นเอกก็คือ Hall of Fame Hall of Fame คราวนี้ก็เลยเป็นแบบถ้าเราชวนเพื่อนๆมาเจอกัน
ครับ
มันน่าจะสนุกกันมากๆ แล้วผมเชื่อว่าอย่างที่เราดูบรรยากาศครับพี่ๆศิลปินมาก็ไม่ได้เหมือนจะมาเตรียมตัวแถลงข่าวเลย เหมือนมันปาร์ตี้กันมากกว่า ก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยจริงๆอ่ะในบรรยากาศคอนเสิร์ตจริงๆมันน่าจะมันแบบนั้นนะครับ ก็เลยมองว่าโอ้โหครั้งนี้เราต้องมีส่วนร่วมในการช่วยผลักดันให้คอนเสิร์ตมันเกิดขึ้นครับผม
คือต้องบอกนะว่าพี่ๆสื่อมวลชนต้องเตรียมตัวนะครับเพราะว่าก่อนขึ้นคอนเสิร์ตในครั้งนี้เนี่ยเราจะให้ทุกๆคน ศิลปินทุกๆชีวิต
จิบน้ำชา
ไม่ครับ ไม่ครับเราจะไม่จิบครับเราจะร่วมกันนั่งสวดมนต์ข้ามปี <laughs> ได้ไหมครับ
ไม่ได้
เพื่อคน <laughs> ไม่ได้แม่ตัวบอกไม่ได้
พอผมไม่ได้แล้วหนึ่งคน
<laughs> โอ้เห็นความน่ารักกันแล้วแล้วผมต้องบอกว่าพี่จะไม่ผิดหวังกันเลยทีเดียวเพราะว่าการมาครั้งนี้เนี่ยพี่พีทจะเป็นคนคุมเรื่องของเพลง production ทั้งหมด
จริงๆไม่ใช่
อ่ะ
ผมทำแต่ว่าจริงๆคนที่ทำจริงๆคือพี่จักรชวินซึ่งเป็น Music Director ของคอนเสิร์ตนี้แต่ว่าวันนี้แกอุบิเหตุจริงแกมาไม่ได้
อ่ะโอเคได้งั้นเดี๋ยวเรื่องผมกับพี่พีทเราคุยกันอีกยาว
ใช่ครับ
เดี๋ยวเราเชิญพี่ชายพี่ก่อนดีกว่า
ใช่
ให้พี่พีทขอบคุณเลยดีกว่า
ขอบคุณพี่เต้มากๆนะครับที่ให้โอกาส Masterpiece แล้วก็เป็น partner ด้วยกันนะครับหวังว่าจะมีคอนเสิร์ตที่
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ด้วยกันอีกเยอะๆนะพี่นะ
ได้ครับยินดีมากครับ
ครับผม
ก็ จริงๆแล้วครับก็อยากจะสื่อสารกับพี่ๆสื่อมวลชนนะครับว่าจริงๆคอนเสิร์ตเนี้ยผมว่ามองว่ามันสำคัญยังไงมันพิเศษยังไงเนาะจริงๆเชื่อว่าเมื่อกี้หลายๆคนได้ยินเพลงก็พยายามจะนึกถึง
ได้เลยครับ
moment เก่าๆที่เราเคยได้ยินในตอนนั้นนะครับได้ยินอีกครั้งในรายการ Masterpiece เนี่ยก็รู้สึกว่าเฮ้ยเพลงมันเปลี่ยนไปบรรยากาศมันเปลี่ยนไปดนตรีมันโตขึ้นพร้อมกับเราที่โตขึ้นพี่ๆศิลปินที่เมื่อก่อนเราฟังเป็นวัยรุ่นพี่ก็เป็นวัยรุ่นก็โตขึ้นไปพร้อมๆกันซึ่งผมมองว่าคอนเสิร์ตครั้งนี้มันจะเป็นการสร้าง moment พิเศษร่วมกันแปลว่า หลายๆตอนนี้ผมเชื่อว่าเราสามารถรับรู้เรื่องดนตรีผ่านช่องทางมากเนาะดูสตรีมมิ่งไปฟังย้อนหลังอะไรก็ตามแต่มหรสพบางประเภทมันควรดูด้วยตาเนื้อกับบรรยากาศนั้นจริงๆผมก็เลยคิดว่าคอนเสิร์ตนี้ครับอยากจะชวนทั้งพี่ๆสื่อมวลชนทั้งคนดูต่างๆมาร่วมสร้าง moment พิเศษนี้ร่วมกันเชื่อว่าคุณเคยดูเวอร์ชั่นไหนมาก็ตามแต่ว่าเวอร์ชั่นที่แสดงสดมันจะไม่เหมือนเดิมแน่นอนครับผม
และเป็นการเขาเรียกว่า ทำดนตรีใหม่เรียบเรียงใหม่ arrange ใหม่เนี่ย มันต้องเพราะมากแน่ ๆ เลย
เพราะมาก
ต้องขอบคุณนะฮะ คุณดำรงลี้ไวโรจน์นะฮะรองกรรมการผู้จัดการบริษัท AME Imaginative ในเครืออมรินทร์กรุ๊ปครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
พี่พีทยังไม่ไปไหนนะ
โอเคครับ
เดี๋ยวเราก็เถิบไปนิดนึงไหมพี่
โอเค อ่ะ
อ่ะไปแล้ว โอเค เรานั่งอยู่ตรงนี้นะ
โอเคครับ
เอาละตอนนี้เดี๋ยว เป็น informative แล้วสำคัญมากในการที่อยากจะให้พี่ๆสื่อมวลชนนะครับ
ครับ
ในการนำพา
อ่าฮะ
carry message ตรงนี้ให้กับ รวมไปถึงคนดูที่อยู่ทางบ้านด้วย
ครับ
คนที่พร้อมที่จะเตรียมตัวกดบัตร
อ่า
เดี๋ยวเราจะมีข้อมูลตรงนี้ให้หมดทุกอย่างเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้record ให้เน้นๆเลยนะครับ
ครับ
พูดถึงคอนเสิร์ตในครั้งนี้
ครับ
วันที่เท่าไหร่ยังไงครับ
วันที่26กรกฎาคมครับ วันที่26 กรกฎาคม
ปีหน้า
ปีนี้สิ
ขอบคุณมากครับผม
แหม พี่แอนดี้แหม
แม่ทุกคนตั้งใจฟังกันมากเลยนะ
ที่ไหนฮะที่ไหนฮะที่ไหน
ที่ไหนครับ ที่ไหนครับทุกคน
ที่ไหนครับ One Bangkok
เก่งมากแม่ตุ๊กรู้แปลว่าทุกคนต้องทราบนะคะ One Bangkok Forum นะคะ กี่โมงคะแม่
กี่โมงแม่
ว้า นี่ไง นี่ไง โอ้โห ผมบอกเลยงานครั้งนี้มันแน่นอน
แม่แล้วแม่รอแล้วแม่ทำอะไรรอฮะแม่ทำอะไรรอฮะ
แน่นอนเลย ก็อย่างที่ผมบอกไปครับว่า ความจริงจังของพี่พีพี่เป็นคนที่ทำอะไรและทำจริง
ครับ
เป็นคนที่ผมจริง ๆ แกพูดกับผมวันนั้นจนวันนี้ผ่านมาประมาณสัก4-5 เดือน
ใช่ครับ
พี่โอ้โห ดูสิ นี่คือศิลปินที่มาอยู่ในรายการพี่ทั้งหมด เกือบทั้งหมดแล้วกัน
เกือบทั้งหมดครับจริงๆมีมากกว่านี้ครับ
เกือบทั้งหมด มากมากกว่านี้ด้วย
มากกว่านี้มากกว่านี้ครับใช่
ซึ่งผมก็ยังไม่ได้ไปนะฮะ
ผมรอคิวอยู่พี่แอนดี้ยังไม่ได้คิว
เนี่ยพี่ฟอร์เขาบอกว่าแอนดี้ใจเย็น
อ่าฮะ
พี่ต้าบอกว่าถ้าผมไปเขาต้องไปด้วย
จริงป่ะ
พี่ต้าเขาไม่ยอมนะ <laughs> นะครับ ก็คืออย่างนี้อยากจะให้พี่ลอง wrap up อีกสักทีหนึ่งนะครับ
อืม
ว่าคอนเสิร์ตในครั้งนี้จะมีอะไรพิเศษให้กับ
ครับ
แขกที่ไปดู
มีอะไรพิเศษล่ะครับ ก็น่าจะเป็นการถ่ายทอดและเล่าเรื่องราวในรูปแบบที่แตกต่าง เพลงฮิตของศิลปินของทุกท่านนะครับไม่ว่าจะเป็นพี่ๆนะครับทุกๆคนพี่ๆน้องๆที่อยู่ในวงการที่มาในรายการ Masterpiece โอเค Masterpiece มาเวลามาเป็น acoustic version แต่เวลามาที่คอนเสิร์ตเราไม่ใช่ เราจะเป็น Big Band นะซึ่งมันจะมี moment ต่างๆที่ไม่เหมือนกัน และวิธีการเล่าเรื่องและเชื่อมบอกต่อเนี่ยทำยังไง อันนี้ต้องฝากติดตาม รับรองว่าคุณไม่หลับไม่อยากลุกจากที่นั่ง มันอาจจะนานหน่อยนะครับ หลายชั่วโมงแน่ๆ ผมบอกเลยเพราะว่า
เอา fix ไปเลยได้ไหมครับกี่ชั่วโมงเพราะว่าครั้งที่แล้ว Ford and Friends ล่อไปเกือบ8ชั่วโมงกว่านะ
ผมว่า 8 ชั่วโมงต้องเข้าห้องน้ำ3 ครั้งมันมากไป
โอ้โห
จริง 33 ท่านตอนนี้เรา list อยู่อาจจะมีสัก 40 กว่าเพลง 50 เพลงอย่างเงี้ย
และแล้วเป็นรีเมคหมดเลย My God
สปอนเซอร์ยิ้มอ่ะสปอนเซอร์ยิ้มอ่ะชอบอ่ะ
สปอนเซอร์ยิ้มอ่ะ อันนั้นเหรอ
เออเราก็น่าไปขายนะฮะ
โอ้โห
นะก็จะเป็นการเล่ารูปแบบแบบใหม่ เพื่อไม่ให้ทุกคนอยากลุกจากเก้าอี้ ในตลอดระยะเวลา 4-5 ชั่วโมง พยายามจะทำไม่ให้ได้เกินนี้
ว้าว 4-5 ชั่วโมงนะ
4-5 ชั่วโมงครับ ใช่
คุ้มแน่นอน
คุ้มแน่
คุ้มแน่นอน
แล้วทุกท่านพี่สื่อมวลชนครับลองดูสิครับศิลปินไม่ได้เหมือนสมัยก่อนนะพี่แอนดี้นะเมื่อก่อนจะเป็นแกรมมี่เป็น RS เป็นเมโลดี้เป็นมันเปลี่ยนไปแล้วอะโลกมันเปลี่ยนไปนะฮะ
มันเปลี่ยนไป ก็ผมรู้สึกตื่นเต้นแทนเหมือนกันนะ
ครับ
สำหรับคนที่เป็นแฟนตัวจริงๆของพี่ที่ดูรายการ
ครับ
นะครับMasterpiece แล้วก็รวมไปถึงพี่ๆผมยังไม่นึกไม่ออกเลยว่า
ครับ
30 กว่าชีวิต แล้วพี่ต้องทำดนตรีใหม่ทั้งหมด
จะขึ้นยังไงจะเรียงยังไง ซึ่งจริงๆ
ว้าว
part ของดนตรีเนี่ยเป็นพี่จักรชวินนะครับเป็น
ครับ
music director แล้วก็พี่นนท์นะครับเป็น show director ของเราในคอนเสิร์ต
ครับ
ซึ่งเป็นมือหนึ่งของวงการเราเนี่ยแหละเราไม่เอ่ยเครดิต
แสงสีเสียง
มาเต็มเพราะว่าทางอมรินทร์จัดเต็มให้มากครับ
CG
เต็มมากผมบอกเลย
ฮ่าโอเค
นี่คือปรากฏการณ์แหละก็ได้อย่างนั้นแหละ
นี่ผมก็บอกตรงนะ ผมผ่านมาหลายหลายคอนเสิร์ตนะครับ นี่เป็นคอนเสิร์ตหนึ่งที่ผมบอกเลยว่าเป็นการรวมพลและ Live in Bangkok
เหมือนยก
เราไม่ต้องเดินทางไปไกลเลยอ่ะ
ถูกเราเหมือนยกรายการ Masterpiece ในเวอร์ชันที่ขยายใหญ่ในอีกรูปแบบหนึ่งที่ให้ทุกคนมาสนุกด้วยกัน
คือสิ่งที่ผมบอกเมื่อกี้นี้ก็คือหมายว่าถ้าคุณจะเจอแบบนี้คุณจะต้องไปนู่นอ่ะต่างจังหวัดไปนู่นไปนี่ แต่เรามาอยู่กลางเซ็นทรัล One Bangkok Forum
ถูกต้องครับใช่
นะครับ ก็อยากให้ทุกคนนะเตรียมพร้อมด้วยละกัน จะกดบัตรยังไงได้เมื่อไหร่ดี
จะกดบัตรวันที่
23
23 เป็น Early Bird ก่อน
นะครับผม
ในไทยทิเก็ต
Early Bird นี่คือแบบว่าคุณคล้ายๆเป็น
บินสูงไม่ใช่
ไม่ใช่ เหมือนกับ pre order อะไรอย่างงี้ก่อนเลย
ใช่ใช่ครับ
นะครับผม 23 ถึง 27 พฤษภาคมนะครับ
ถูกต้อง
แล้วก็สำหรับ Public Sale ก็คือใครก็ได้อยากจะกด แต่ผมบอกก่อนนะ
อ่าฮะ
ที่นะ ไอ้เรื่องกดอะกดได้ผมไม่ว่านะแต่ที่ที่คุณจะได้ที่แบบเห็นแบบพี่ฟอร์ดเป่าแซกแล้วน้ำลายแบบ
อืม อ่า เจอพี่เอแบบวากแบบ
วากแบบ
อ่า
ผมไม่รู้นะว่าคุณจะได้ที่นั้นหรือเปล่า แต่ถ้า 23 ถึงอีกทีนะ 23 ถึง 27 นะ Early Bird
23ถึง 27 Early Bird
ส่วน Public นะ Sale ก็คือ 28 พฤษภาคมนี้
ถูกต้องครับ
เอาละสุดท้ายแล้วผมว่านะฮะเป็นอะไรที่มันเป็นที่เราตั้งหน้าตั้งตารอคอยนะครับ
ครับ
ปีนี้ก็ถือว่าเป็นปีที่ต้องบอกว่าเหนื่อยเหมือนกันนะ เหนื่อยกับทุกสิ่งอย่าง แต่การที่เราได้มาเจอแบบนี้มันก็เป็นการ reboot ตัวเองเหมือนกัน
ใช่ครับ
นะครับ ต้องขอบคุณพี่พีทด้วยที่ แหมทำงานนี้ให้สำเร็จจริงด้วย
ขอบคุณมากแต่ที่สำคัญที่สุดผมต้องขอบคุณพี่ๆน้องๆเพื่อนๆศิลปินถ้าไม่มีพี่ๆผมก็ไม่มีวันนี้นะครับขอบคุณมากๆนะครับ
ขอเสียงปรบมือให้ Masterpiece ต้องใช้ประโยคนี้
ขอบคุณครับ
ต้อง Masterpiece ไปไหนต้อง Masterpiece ห้ามพูดอย่างอื่นแล้ว Masterpiece เพราะนี่จะเป็นรายการอันดับหนึ่งที่จะมีศิลปิน ไม่รู้แหละ จะกี่ generation 80 90 2000 ยุคใหม่ เขาต้องมารายการนี้
ครับ
วันนี้ขอบคุณมาก ๆ เลยครับ
ขอบคุณพี่แอนดี้ครับ
ขอบคุณพี่ชายมากๆครับ
ขอบคุณครับ
โอ้ดีใจ ดีใจที่เป็นส่วนหนึ่งนะครับ และต้องขอบคุณนะฮะ Sliding Door ด้วยนะครับ ที่วันนี้เอื้อเฟื้อสถานที่ที่อยากให้พี่สื่อมวลชนฝากบอกทุกคนด้วยนะ ร้านนี้ของน้าเน็กเขานะครับ ถ้าผมพูดอีกที Sliding Door น้าเน็ก อะไรนะน้าเน็กตกลงขึ้นเวทีร้องเพลงจริง ๆ ใช่ไหมครับ ขอเสียงปรบมือให้น้าเน็กหน่อยฮะ พี่ชายผม คุณจะเชื่อ สวัสดีน้าเน็กครับ
สวัสดีทุกคนนะครับ
รักที่สุดน้าเน็กขา
สวัสดีครับ
ดีถามนิดนึง เดี๋ยวก่อนไปถึง Sliding Door คอนเสิร์ตนี้รู้สึกยังไงครับ ตื่นเต้นขนาดไหน
ผมเล่าอย่างนี้ครับ ผมเป็นคนหนึ่งที่เป็นแฟนของคอนเทนต์ Masterpiece ผมเคยเจอพี่พีทกันที่นี่ แล้วก็ผมบอกพี่พีทว่าเชี่ยคอนเทนต์พี่พีทโคตรดีเลย ซึ่งมัน mix เสียงได้ดีมาก mix เสียงเป็นรายการเพลงที่ mix เสียงได้ไพเราะมากเลย
อ่ะเข้าใจเข้าใจ อ่า
แล้วผมก็มีความรู้สึกว่ามันเป็นโชคดีของแฟนเพลงมาก มันเป็นโชคดีของแฟนเพลงมากที่พี่พีทชวนคนนู้นคนนี้มา แล้วเราก็ได้ฟังงานดีๆมากมายครับ และก่อนหน้านี้ Sliding Door เคยเป็นร้านธรรมดาธรรมดาร้านหนึ่ง แต่หลังจากที่คุณโป่งปฐมพงศ์คุณอ้วนวรุณี และคุณตุ๊กวิธิดาได้มาเยี่ยวที่นี่
มาดื่มครับมาดื่มมาสังสรรค์
มาเยี่ยวที่นี่ ได้มาเยี่ยวที่นี่ ที่นี่กลายเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์แล้วครับ
จริงป่ะครับ
ขอบคุณมากๆเลยนะครับขอบคุณมากๆเลยครับขอบคุณมากๆครับ
แหมมาเจิมซะขนาดนี้นะ
ขอบคุณมากๆเลยครับ
ขอบคุณน้าเน็กมากที่เอาจริงๆแล้วผมเชื่อว่าน่าจะมีอีเวนต์อีกหลาย
ขอบคุณมากๆเลย
ๆ อีเวนต์เลย
ครับ
ที่นี่นะผมจะบอกให้ฟังนะครับ Sliding Door นะครับเรามีทั้งงานแบบ Charity ก็มีให้ด้วย ถูกป่ะ
ครับ
ล่าสุดกับพี่ปู Blackhead ก็มี
ครับ
เรามีการแบบ เปิดงานเปิดอะไรต่าง ๆ นานาก็มากันที่นี่ ฝากพี่ๆสื่อมวลชนด้วย Sliding Door เป็นของใครครับ
ว้าว เร็วจะดิเชียร์กูอายเขาแล้วเนี่ย
ขอบคุณมากครับ
มึงก็ย้ำอยู่ได้
อะไรครับ
ผมจะบอกแบบนี้นะครับสำหรับพี่น้องนะครับว่าที่นี่เนี่ยผมอยากให้เป็น
ครับ
theater ที่พวกเราอยากจะมาทำอะไรได้เลยนะครับ ได้เลยยินดีต้อนรับพี่น้องทุกคนนะครับไม่มีเสียค่าใช้จ่ายอะไรเลยครับ
ไม่เสียตังค์นะครับ ครับ
ครับ นั่นแหละครับ
เห็นไหมเห็นไหมตกลงนั้นเน็กขึ้นคอนเสิร์ตครั้งนี้ร้องเพลงไหมครับ
เชียร์ไม่ขึ้น พูดได้ก็บุญแล้ว
อ๋อเหรอ
ขอบคุณนะครับขอบคุณทุกคนนะครับ
ขอบคุณนันเน็กครับผมขอบคุณนันเน็กนะครับขอบคุณนันเน็กครับ จริงๆแล้ว ผมไม่รู้พี่ๆสื่อมวลชนหลายๆคนรู้หรือเปล่ารุ่นน้องๆจะไม่รู้กันนะครับว่านันเน็กเนี่ยเมื่อก่อนก็อยู่สายเกี่ยวกับข่าวนะครับ รุ่นใหญ่เลยนะครับ วันนี้ก็มาเป็นเจ้าของร้านแล้ว ก็ยังไงก็แล้วแต่นะครับ วันนี้ผมแอนดี้รู้สึกดีใจ ผมเป็นน้องพี่พีทผมเป็นน้องพี่โป่งเป็นน้องๆของทุกคน เพราะฉะนั้นวันนี้ผมขอเอาตัวเองนะชื่อเสียงตัวเองเข้าแลกเลยว่าคอนเสิร์ตนี้ Hall of Friends by Masterpiece ต้องเป็น Best Concert of Years 2025 ขอเสียงปรบมือดังๆด้วย